น้องภูหอยมาทำอะไรเนี่ย เนี่ย
มาทาสีที่ให้ให้มันเป็นไส้คอหอยก็ได้
อันนี้คือหอยเก่าใช่ไหม
ใช่
โอ้
หอยเก่า
แล้วแล้วเราเอามาทำอะไรนะ
เอามาทาสี หรือว่าจะทำทาสีเป็นเป็นสร้อยหอยก็ได้
โอเคครับ
สร้อย
เดี๋ยวพอล้างเสร็จแล้วเอาสีทาใช่ไหม
ใช่
โอเค
ทา
เดี๋ยวเราเอาล้างเสร็จแล้วไปตากไงต่อไงต่อ เดี๋ยวนี้ไปตากแดดกันนะใช่ไหมให้มันแห้งกันใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปตากแดดกันนะครับ ขนาดรอนะครับ ขนาดรอ หอยเราตากอยู่ เป็นไงมีไหนในต้นไม้อะไร
ต้นไม้มีชีวิต
เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้นไม้มีชีวิตจริงนะ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย ไหนมันมีชีวิตยังไง โอ้จริงด้วย มีชีวิตจริงด้วย
มันมันนอนหลับยืนอยู่นิ่งๆเลย
ตอนนี้เราก็รอหอย
นี่มัน
จนจะแห้งอยู่นะครับ
เลีย
เอากลับหอยหน่อย จะได้สุกไวๆ
เฮ้ กับหอยจะได้หอยสุกเลยไวเหรอ
ใช่
<laughs> ทำไมหอยสุกเร็วจัง
อืม ใช้ใช้แดดย่างใช่ไหม อือหือ น่ากินจังเลย เอาเอาเอาแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างช่าง ช่างช่างทำอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ป้า
ครับ
ช่างช่าง
อ่า ทีนี้เราก็มีสีนะครับ เรามาทาได้หอยแล้วใช่ไหม ทีนี้เราทำไงต่อ ทาสีใช่ไหม
ใช่
อ่อนบรรเลงเลย อ๋อใหญ่ สีมันไม่เข้มใช่ไหม
ใช่แต่
ต้องเป็นสีอะไรครับ ต้องต้องใช้สีอะไร
สีน้ำ
อ๋อ ต้องใช้สีน้ำใช่ไหม
ใช่
เอาไว้เดี๋ยวข้างหน้าเอาสีน้ำมาทานะ โอเค ข้างนี้ลองสีเทียนกันนะครับ
นี่นี่ทำไมหอยหลายมีหลายชั้นเนี่ย
มันเป็นเขาเรียกพอมันโตมันออกจะออกทีละชั้นครับ
เหรอ
อืม อันนี้คือหอยอะไรหอยแครงป่ะ กินได้ไหม
ไม่ได้
ตอนนี้กินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ต้องทาสีแล้ว
ทาสีแล้ว มันทาแล้วมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันต้องเป็นมันต้องเป็นสีอะไรนะน้องภู
ป้า มันต้องเป็นสีน้ำ
สีน้ำ โอ้ต้องเป็นสีน้ำมันจะสวยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวข้างหน้าเอาสีน้ำมาทาไหม
แล้วแล้ว แล้วสีน้ำที่แล้วตากให้สีน้ำมันแห้งด้วย
โอเค เดี๋ยวข้างหน้าเอาเป็นสีน้ำใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ เนี่ยครับเวลาสีเทียนมันจะไม่เข้ากันเนี่ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวข้างหน้าจะเอาสีน้ำมาทาให้ดูนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ
กดติดตามช่องน้องครู
โอเคครับ
เดี๋ยวหันเลย
โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบาย